สวัสดีค่ะ พี่นัทนะคะ
ครับ
วันนี้ได้มาทำจมูกกับคุณหมอนะคะ มีความประทับใจมาก คุณหมอน่ารัก ใจดี มือเบาด้วยนะคะ แล้วทำออกมาเนี่ย คือพี่พอใจเลยค่ะ จบงานเดียวเลยค่ะของจมูกนะคะ
อ่ะ
ถ้าใครได้
อันนี้ทำมานานยังคะพี่นัท
สองเดือนค่ะ
ทำมาสองเดือนแล้วตอนนี้ผลลัพธ์เป็นไงบ้างคะ
ก็มีคนทักเนาะ มีความเปลี่ยนแปลงอะค่ะ ไปในทางที่ดีเนาะ แล้วก็ตรงกับความต้องการของเราดีกว่าค่ะ
นะคะ
เหตุผลเลยเนาะ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าเออตัวเองจะมาทำจมูกใหม่ เพราะด้วยช่วงวัยอายุแล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่บังเอิญมาเจอเพื่อนสมัยเรียนด้วยกันนะคะ ไม่เจอกันแบบเจ็ดแปดปีแล้วนะคะ อืมมาเจอโหก็เปลี่ยนไปมากเลยค่ะ จมูกโด่งหน้าสวยได้รูปเลยอะไรเงี้ย เราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ อยากจะเหมือนเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออถามว่าเขาทำที่ไหนทำจมูกที่ไหนแก้ที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ บอกว่าเป็นคลินิกของคุณหมอกุศลนะคะ อืม แล้วเพื่อนก็พามาปรึกษา พอเจอคุณหมอครั้งแรกก็ประทับใจเนาะคุณหมอน่ารักให้คำปรึกษาดีมากเลยค่ะ ว่าเออ เราต้องทำยังไงรูปหน้าเราเป็นยังแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วต้องทำยังไงเออ ก็ คุยแล้วประทับใจก็นัดวันมาทำเลยค่ะ ตัดสินใจเลยอือหือก็ได้มาแบบนี้ค่ะ
ค้างๆวันนี้สวย
ชอบมากค่ะ